ด้านหลังอ่ะเอาแค่ตรงนี้เลยใครจะไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ให้เห็นนักเรียนกันแล้วกันเวลาน่าจะได้ไปซ้อมเต้นกันเนาะ
เราไม่ค่อยเข้าจอ
เต็มจอหมด
อะไรบีบี
จอมันน้อย
พระเจ้าแสนสร้างไปก่อนนะ
บียกขึ้น เดินขึ้นอีกหนูอยู่ข้างหลังอ่ะเดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีก
ไป ไป
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้างเป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความกรุณพระคุณพระทัยสมควรเราท่านสรรเสริญโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณเลิศล้ำขอพระองค์ที่ทรงบันดาลให้เป็นประจำชื่นช่ำในฤทธิเดชา
ฮึ อ้าวไป
ในพระนามพระเยซู ทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่
ไปสองมือ
แม้สิมีมนทินใครดูหมิ่นก็ช่างใครพระองค์ทรงใจ อภัยพวกเรา
อ้าวความซึมเศร้า
ความซึมเศร้าของพวกเราหายไป
ต่อไป
จะมีใครที่ไหนกันเล่า
ขยับด้วย
นำพวกเราช่วยประชาให้รอดพ้น
ขยับมือเลยนะคะ
เอาเปลี่ยน
ด้วยความดีไม่มีสักคนที่เราช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตายไม่มีวันจะหลุดตายจากความตายไม่ได้เลย
ฮึบ ฮึบ
พระเยซูเป็นผู้ชดเชยน้ำคำรำเคยไม่เคยลืมพวกเรา
น่าจะสองมือ
สองมือนะคะ
เอ้า
ในพระนามพระเยซู
เอ๊ะ อ้าว
ทรงเอ็นดู ชาวประชา
ต่อไปเปลี่ยน
ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่
ไปเลยยาว
แม้สิมีมนทิน
เท้าด้วยนะคะ
ใครดูหมิ่นก็ช่างใครพระองค์ทรงใจ อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป
ต่อไปเปลี่ยน ฮึบไป ฮึบ
ชักเช้า
ทุกคนต้องไปเต้นข้างหน้าเวทีนะ
หน้าเวที
อ้าวฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ อ้าวเปลี่ยนฮึบ ต่อไปแบมือขวาไป
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความกรุณพระคุณพระทัยสมควรเราท่านสรรเสริญโมทนา
สรรเสริญ
ฮึบ
พระบิดาพระบุตราพระวิญญาณเลิศล้ำขอพระองค์ที่ทรงบันดาลให้เป็นประจำชื่นช่ำในฤทธิเดชา
ช้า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  ไป
ใน
ไป
พระนามพระเยซู ทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่
ว้าว
แม้สิมีมลทินไผดูหมิ่นก็ช่างไผพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา
เอา
ความซึมเศร้าพวกเราหายไป
ต่อไปลงมาข้างล่าง
จะมีใครที่ไหนกันเล่า นอกพวกเราช่วยประชาให้รอดพ้น ความดีไม่มีสักคน
เปลี่ยนตัว
ที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย
เปลี่ยนตัว เฮ้
ไม่มีวันจะหลุดภัยจากความตายไปได้เลย
ต่อไป
พระเยซูเป็นผู้ชดเชยน้ำคำรำเอ่ยไม่เคยลืมพวกเรา
เอาในพระนาม
ในพระนามพระเยซู
เริ่ม
ทรงเอ็นดูชาวประชา
ต่อไปเตรียมความบาป
ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทินไผดูหมิ่นก็ช่างไผ
ต่อไป
พระองค์ทรงใช้
พระองค์
อภัยพวกเรา
อ้าว
ความซึมเศร้าพวกเราหายไป
ต่อไปขึ้น
จ้า
เริ่ม
จ้า
ขึ้น
จ้า
เออ
เริ่มเปลี่ยน
อะไรจ้า
เออจ้า ออกกำลังกายจ้า
จบด้วยนี่ห้อย
ว้าว
เฮ้
ว้าว
โอ้โห